สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันพุธที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ครับใกล้วันเข้ามาแล้วนะครับอาจารย์จัดพิธี สามพิธีสำคัญนะครับ เสริมดวงให้ปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่แก้เด็กทำแท้งแล้วก็ทอดผ้าป่านะครับเราจัดกันวันที่ สิบสองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่วัดโล่จังหวัดอ่างทองนะครับอันนี้ไปวันเดียวกลับไปเช้าเย็นกลับนะครับเพียงวันเดียวจัดกันจด จบครบทั้งสามพิธีเลยนะครับเป็นการล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมดเลยนะครับก็คือการจัดเนี่ยเราก็เป็นสองจังหวัดนะครับคือสุพรรณและอ่างทองนะครับอ่างทองเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปจัดพิธีกรรมกันนะครับที่วัดนะครับไปจัดกันที่วิมานทองอุโบสอุโบสถสวรรค์นะครับแต่สิ่งแรกที่เราจะไปกันก่อนก็คือที่สุพรรณไปที่ไหนเอ่ยรู้ไหมรู้ไหม
ศาลหลักเมืองสุพรรณ
มาที่เราพลาดไม่ได้เลยนะศาลหลักเมืองสุพรรณที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเราจะต้องไปไหว้กันนะครับไปไหว้เพื่อขอพรก่อนนะครับไปขอพรนะครับใครจะบนบานศาลกล่าวจะขอเรื่องอะไรก็แล้วแต่สำเร็จแล้วจะมาให้เขาเรียกว่าบนนะครับแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับบางคนก็บอกว่าถ้าไปแล้วสำเร็จจะกลับมาไหว้ต่ออ้าวนี่ก็คือบนเหมือนกันบนคือกลับมาสักการะบูชาเพราะฉะนั้นแล้วท่านต้องเข้าใจคำว่า อันนี้ก็เรียกสิ่งแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากอาจารย์ก็ไปไหว้ไปขอประจำนะครับอาจารย์ก็อยากจะพาคุณไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไม่ได้ไปกันหลายปีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ไปที่นี่สำคัญมากแม้แต่ขายที่ดินก็ยังสำเร็จแม้แต่เรื่องงานก็ยังสำเร็จอ้าวอย่างคุณบรรหารท่านทหารศิลปอาชามีใครไม่รู้จักบ้างสสชื่อดังนั่นเองอดีตนายกรัฐมนตรี ออกจากบ้านจากเมืองที่สุพรรณได้มาขอที่หลักเมืองนี้ก่อนนะครับซึ่งเมื่อก่อนเป็นศาลไม้เล็กๆนะครับถ้าไปเดินทางกรุงเทพแล้วไปเติบไปโตไปโด่งไปดังมีเงินมีทองกลับมาจะมาสร้างศาลให้ สุดท้ายก็มาสร้างศาลเป็นใหญ่โตจนที่ทุกวันทุกวันนี้ที่ท่านเห็นนั่นเองนะครับอ่าที่นี่ห้ามพลาดนะครับสองเดี๋ยวได้ไปต่อที่ไหว้พ่อขุนช้าง พ่อขุนช้างรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
หลายคนต้องเคยเรียนอยู่ในวรรณคดีไทยนะครับหรือนิยายไทยนั่นเองก็คือขุนช้างขุนแผนหรือในหนังนั่นเองนะครับนะขุนช้างเนี่ย เขาถือว่าเป็นโภคทรัพย์นะครับร่ำรวยมากนะครับอ่าคือเศรษฐีคนหนึ่งเลยนะครับ เป็นท่านขุนเพราะยศยศถาบรรดาศักดิ์นี่ก็คือรับราชการนะบ้านนี้เขารวยมากนั่นเองนะครับถ้าเราดูหนังก็จะรู้ว่ารวยมากมาไหว้สักการะที่นี่ที่สำคัญมาไหว้ตรงนี้คือสายมูเตลูโคกโชคลาภนี่ห้ามพลาดนะครับแล้วพวกที่จะมาขอต่อทุนตรงนี้ขอเงินต่อทุนก็ตรงนี้ด้วยนะครับที่เขาทำพิธีกันนะใครอยากจะเอาเงินมาต่อทุนคุณต้องเตรียมเงินสดมามาวางนะครับจุดธูปไหว้เสร็จแล้วคุณก็ค่อยเอากลับไปต่อทุนเอาเงินนี้ไปต่อทุนนะครับไม่ใช่เอาไปซื้อของกินนะครับ เอาไปต่อทำธุรกิจนะครับเขาทำกันแบบนี้เขาเป็นเคล็ดลับนะครับว่าเป็นเงินของพ่อช้างประทานให้นะครับเมื่อพ่อช้างทานให้เสร็จแล้วก็เอาไปต่อทุนนำมากินนั่นเองแล้วจะได้เฮงปังดังรวยนะครับนะครับเสร็จจากนี้เราก็ไปต่อกันที่ไหนครับ
ไปที่วัดโล่อ่างทอง
อ่างทอง ใช่วัดโลนะครับเราไปทำพิธีกันต่อนะครับพิธีที่หนึ่งเสริมดวงให้ปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่พิธีที่สองแก้เด็กทำแท้งครั้งที่สี่พิธีที่สามคือทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่า ก็
ค่ะตอนนี้ก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีกองละ หนึ่งพัน บาทหากท่านใด ทุนทรัพย์ไม่ถึงอยากจะร่วมบุญกับเราก็ได้นะคะตามกำลังศรัทธาเลยค่ะและที่สำคัญเลยอยากจะบอกบุญกับทุกๆท่านนะคะตอนนี้ยังขาดขาดกันอยู่ก็คือเจ้าภาพนะคะข้าวของเครื่องใช้ของกินน้ำนมขนม
ของเล่นเด็ก
ของเล่นเด็กอันนี้สำคัญเลยทีเดียวนะคะ
นี่คือชุดเดียวกันใช่ไหม
ชุดเดียวกันค่ะเจ้าภาพปีนี้ท่านละ
อ่าเจ้าภาพ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นทุกท่านมาร่วมบุญในส่วนนี้กันเยอะๆนะคะเพราะว่าเด็กน้อยๆกำลังรออยู่รอบุญตรงนี้อยู่นะคะ เมื่อคืนก็ฝัน
ฝันว่ายังไงเอ่ย
ฝันเห็นเด็กอีกแล้ว
อ่าฝันเห็นเด็กอีกแล้วมาตามมาอีกแล้วเห็นไหม
ค่ะมามากันทุกวันแหละช่วงนี้เนาะอ่าประมาณอย่างนี้
ครับ อ่าลูกใครหลานใครก็ต้องไปตามแม่เอาเองเนาะไปตามญาติเอาเองอ่ะอืม
เพราะว่าแต่ที่เห็นรอบนี้เหมือนกับ ไม่ค่อยมีกำลังบุญเท่าไหร่ไม่ค่อยมีแรงก็เด็กๆรอบุญอยู่รอของที่จะไปถวายรอบุญทั้งหลายเนี่ยที่ทุกท่านร่วมกันทำมาเนาะ
อืมโอเคครับก็ใครอยากเป็นเจ้าภาพรีบติดต่อเข้ามานะครับ เป็นพิธีดีๆอีกพิธีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งปีละครั้งเท่านั้นครับ ผังที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้คือผังเลขนำโชคลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันพุธขึ้นหน้าค่ำเดือนหนึ่งปีฉลูนะครับอ่ามีดาวดังนี้นะครับอาจารย์คำนวณดวงดาวบนโหราศาสตร์บนท้องฟ้าและบวกด้วยดาราศาสตร์นะครับ อาจารย์ก็จะดึงดาวมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดดวงด้วยกันรอบนี้นะครับดาวแรกคือดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
ดาวจันทร์ครับ
เลขสองค่ะ
ดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
มฤตยูครับ
เลขศูนย์ค่ะ
ดาวอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่งค่ะ
ดาวพฤหัสบดีครับ
เลขห้าค่ะ
ดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ครับมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับหก สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สามนะครับนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ้าวทำไมมันเป็นสีเงี้ยอาจารย์ก้อย
<laughs> มันหล่นหาย
มันหล่นหายนะครับอ่าไม่ได้มีอะไรพิสดารหรือแปลกประหลาดนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าดาวตัวไหนองศาเท่าไหร่กันมั่งเริ่มจากดาวอาทิตย์นะครับ
เลขหนึ่งค่ะ
ยี่สิบสององศาอกลิบดา พิษสุนัขนะครับโดนพิษสุนัขนะได้เลิกคือสัมมโนแห่งเลิกนะครับดาวดวงต่อมาคือดาวจันทร์
เลขสองค่ะ
สิบเก้าองศาเจ็ดลิบดาได้ภูมิปาโลเลิกดาวต่อมาดาวอังคาร
เลขสามค่ะ
สามองศาหนึ่งลิบดาดาวเสริฐนะครับคือทำการเดินเร็วนะครับเพชฌฆาตเลิกนั่นเองต่อมาดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
หกองศาห้าสิบเก้าลิบดาโดนระวางลูกพิษคือพิษนาคนะครับ ได้ตำแหน่งทาริโทเลิกนะครับดาวต่อมาดาวพฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
สามองศาสิบสองลิบดา เทสาตีเลิกครับ ดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
สององศาแปดลิบดาโควรโคตรนวางและโจโรแห่งเลิกนะครับ ครบแล้วทั้งหมดด้วยกันเจ็ดดวงนะครับดาวที่แก่องศามากที่สุดรอบนี้มีด้วยกันสองดวงคือดาวมฤตยูครับ
เลขศูนย์ค่ะ
อ่ายี่สิบห้าองศายี่สิบสองลิบดาดาวต่อมาคือดาวอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่งค่ะ
ยี่สิบสององศาหกลิบดานะครับ อ่าเพราะว่า ดาวศูนย์ยี่สิบห้า นะครับแก่กว่าดาวหนึ่งยี่สิบสององศานะครับอ่าห่างกันอยู่สามองศาอันนี้คือกลุ่มดาวแก่ด้วยกันมีทั้งหมดสองดวงนะครับดาวที่อ่อนองศารอบนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามดวงคือดาวศุกร์ครับ เลขหก สององศาแปดลิบดานะครับเลขหกนะครับดาวต่อมาคือเลขสามนะครับคืออังคารสามแล้วก็สามองศาดาวต่อมาคือดาวห้า สามองศาก็คือหก สาม ห้านั่นเองนะครับนี่คือดาวกลุ่มอ่อนองศานะครับ ดาวกลุ่มอ่อนองศาและแก่องศาเห็นดังนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่า เราจะไปดูกันว่าดาวตัวไหน ที่เรา จะมีดาวเด่น ในรอบนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องจับคู่ดาวเสียก่อนนะครับเอาดาวทุกดวงมาจับคู่เช่นดังนี้นะครับหนึ่งก่อนนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สามนะ สาม หก สาม ห้า สาม สอง สาม สี่ สาม ศูนย์ หกนะครับหก สี่ หก ห้า หก สอง หก ศูนย์ สี่นะครับสี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สองนะครับห้านะครับห้า สอง ห้า ศูนย์แล้วก็คู่สุดท้ายคือสอง ศูนย์นะครับจับคู่ได้ดังนี้นะครับเมื่อจับคู่แล้วเรามาดูดาวที่กรองกันนะครับดาวเด่นรอบนี้ยอมรับเลือกยากนะอาจารย์บอกเลยนะครับ อันนี้ก็งวดนี้ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าที่ควรนะครับแต่ดาวมันก็จะพอเล็งๆได้ก็จะมีสองดวงดังนี้ครับดาวตัวแรกคือดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ดาวตัวต่อมาคือดาวจันทร์ครับ
เลขสองค่ะ
ครับถ้าสามมาเอาสามไปตั้งนะครับสาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม ห้า สาม สอง สาม ศูนย์ถ้าสองมาสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง ห้า สอง ศูนย์ครับอย่างนี้นะครับท่านก็เลือกเอานะครับว่าท่านจะชอบดาวตัวไหนส่วนเลขดับอาจารย์เราไปฝากไว้ให้แล้วเลขปลดหนี้ลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเลขกำลังวันรอบนี้มีดาวอะไรสวยๆบ้างไปดูกันครับ
ท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ